สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะคุณพี่วันนี้มารับรถนะคะ
สวัสดีค่ะ
fortuner นะคะลูกชายสุดห่ล่อเลยนะคะ
ใช
ตัวนี้เป็น fortuner เครื่อง สองพันแปด นะคะ เรียกได้ว่าสวยเลยนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะคะอ่าขับสี่คุณพี่ประทับใจอะไรในวิสารออโต้คาร์บ้างคะ
ก็ ก็ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณน้องเซลล์เนาะ ไม่คิดว่าจะปิดการขายได้เร็วขนาดนี้ เมื่อวานก็ไปเอยไปดูรถมาตั้งหลายที่มาประทับใจที่ที่
ค่ะ ที่วิสารออโต้คาร์
ที่วิสารออโต้คาร์เนี่ยแหละค่ะ
อ่าเป็นลูกค้าหน้าเต็นท์ก็คือขับรถผ่านมา
ใช
แล้วมาดูอ่าเกิดการดูแลกันรู้สึกประทับใจ
่ ใช่ ใช
อ่าอ่ ยากแนะนำหรือว่าเชิญชวนอะไรให้มาที่วิสารออโต้คาร์บ้างคะ
ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ดูรถมือสองก็ที่นี่นะคะ รู้สึกประทับใจในตัวน้องเขา แล้วก็น้องที่นี่ก็บริการดี
อ่าสำหรับใครหลายๆคนที่มองหารถยนต์มือสองนะคะรับรองว่ามาดามอ้อยดูแลให้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ แล้วพบกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะบ๊ายบายแล้วพบกันจ้า
ขอบคุณค่ะ
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man?